อ่ะ สบายดีเนาะมื้อนี้ สบายดีเนาะ เอฟ ซี บัตรคาดบัตรแคบัตรคาดเฮาเนาะ เฮาก็มาอยู่หัวอยู่ไฮ่คือเก่าพี่น้อง อืม ว่าสิกินแซ่บๆบ่เนาะ ว่าภายในจักนาทีมันสิเบิดหน่วยหนึ่งเนาะ อืม อ่ะพี่น้องมา อืม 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 อืมเนาะ อืม อืม แซ่บดีพี่น้อง หวานๆ อืม บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่สวนพี่น้อง อืม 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 มาอีกสิบครั้ง ขอบใจ เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ ที่ให้กำลังใจบ่าวสงสายเลือดเนาะ โดยตลอดเนาะ ฝากกดใจและฝากคอมเมนต์เนาะ กดไลค์กดแชร์บ่าวสงให้เด้อเนาะ อะไรกดไลค์กดแชร์ของบ่าวสงกะค่อยร่ำค่อยรวยก็แล้วกันเนาะ กดใจกดคอมเมนต์เนาะ ว่าเป็นตาแซ่บแท้หรือว่าเป็นตาบ่แซ่บกะบ่เป็นหยังเนาะ ขอเป็นแต่ว่ากดใจและกดแชร์บ่าวสงแหน่เนาะ ก็คนละใจก็คนละแชร์ก็แล้วกันเด้อ บ่าวสงสิกินให้เบิ่งมันแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะ อืม ทุกคนว่าเบิดบ่เนาะ ทุกคนว่าเบิดบ่ สองโล สองโล อืม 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 เบิดบ่ทุกคน เบิดบ่ อิ่มข้าวไหมพี่น้อง อิ่มข้าวไหมเนาะ คลิปนี้บ่ได้ตัดต่อพี่น้อง ว่ามันสิเบิดจะบ่ อืม อืม บ่าวสงกินซี้นหมูเบิด อ่า สามารถเบิด สองสาม โลเนาะ ซี้นหมู แล้วก็ข้าวเปียกเบิดหม้อหนึ่ง สามารถเบิด สามสี่ โลคือกันเนาะ ข้าวเปียก ผู้ใดอยากมาถ่ากินกับบ่าวสงสายเดียก็มาเนาะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาว มาโลด อืม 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 นี่ อืม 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 แซ่บๆครับพี่น้องเอ้ย อืม กราบสวัสดีเนาะ อ่าขอบใจที่กดใจให้เด้อขอบใจหลายๆเด้อเนาะขอให้ถูกเลขถูกหวยรวยเบอร์เด้อ อืม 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 อ่า รู้สึกว่าอิ่มแล้วพี่น้อง เกิดแล้ว อืม อืมอืมอืม อืม ลืมพี่น้องลืมลืมลืม ไม่ได้เห็ดตกนะไม่ได้เห็ดตก อืมอืม อืม อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับเนาะคลิปหน้าต่อไปถ้าว่าคลิปนี้มันได้หนึ่งแสนวิวบ่าวสงจะกินสิ้นสามโลสี่โลให้ดูนะ